ห้า ขุรัปปชาดก ว่าด้วยคนกล้าไม่กลัวลูกศรที่คม บุตรพ่อค้าถามพระโพธิสัตว์ผู้เป็นหัวหน้าทำหน้าที่อารักขาว่า สี่สิบสาม เมื่อมรณะภัยนั้นปรากฏเฉพาะหน้า เพราะเห็นพวกโจรยิงลูกธนูอันแหลมคมด้วยความว่องไว และถือดาบที่ทาน้ำมันอันคมกริบ เพราะเหตุไรหนอท่านจึงไม่สะดุ้งกลัว พระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวสองคาถาว่า สี่สิบสี่ เมื่อมรณะภัยนั้นปรากฏเฉพาะหน้า เพราะเห็นพวกโจรยิงลูกธนูแหลมคมด้วยความว่องไว และถือดาบที่ทาน้ำมันอันคมกริบ ข้าพเจ้ากลับยินดีและพอใจมากที่สุด สี่สิบห้า ข้าพเจ้านั้นมีความยินดีย่ำยีศัตรูได้ ข้าพเจ้าได้สละชีวิตไว้ก่อนแล้วเพราะเมื่อยังอาลัยในชีวิต บุคคลกล้าหาญจะกระทำกิจของผู้กล้าหาญในการใดๆไม่ได้เลย ขุรัปปชาดกที่ห้าจบ